ต่อไปนี้เป็นการสาธิตวิธีการสร้างกราฟเนี่ยสำหรับใช้ ในการ ผสม EC ภาคสนาม ซึ่ง ถ้าใช้กราฟแล้วเราสามารถจะทำงานได้ง่ายง่ายมากนะครับ กราฟเนี่ยจะประกอบด้วยแกน x และแกน y นะครับ ตัวแกน y หรือแนวดิ่งเนี่ยแนวตั้งเนี่ยนะครับ จะเป็นค่าของค่า EC นะครับ หน่วยก็จะเป็น ms ต่อ cm นะครับ ส่วนแกน x นะครับหรือเป็นแนวระนาบเนี่ย ก็เป็นการผสมปุ๋ย AB นะครับ ที่เป็น AB เข้มข้นนะครับ หน่วยก็เป็นมิลลิลิตรต่อลิตรนะครับ เป็นมิลลิลิตรต่อลิตรนะครับ วิธีการสร้างง่ายนิดเดียวครับนะครับ วิธีการสร้างง่ายนิดเดียวนะเริ่มต้นมาเนี่ย เรา มีค่า จากการทดลองนะครับ ค่าจากการทดลองนี้อาจารย์แนะนำอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าให้เราขยับ ในการทดลองไปเรื่อยๆนะครับจาก 1 จนถึง 8 เนี่ยนะครับควรจะมีค่าเยอะๆนะครับ ก็คือค่า1เนี่ยหมายถึงว่า เราเอาน้ำเนี่ยมา 1 ลิตรนะครับ จากนั้นเอาปุ๋ย A เข้มข้นนะครับ 1 ml นะครับผสมไปนะในน้ำ นะจากนั้นก็เอาปุ๋ย B เข้มข้นนะครับ 1 ml เช่นกันผสมลงไปนะพอผสมไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ผสมไปให้มันเข้ากันนะฮะจากนั้นเราก็เช็คค่า EC นะฮะค่า EC ได้ตรงนี้นะครับ ตัวที่ 2 ก็เหมือนกันครับ ตัวที่ 2 ก็คือ น้ำ1ลิตรเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็เอาปุ๋ย A ตรงนี้ก็เป็น 2 ml นะครับ แล้วก็ปุ๋ย B 2 ml ผสมนะครับตามหลักของมันนะครับ ผสมทีละตัวนะครับ ไม่ใช่ผสมร่วมกันทีละตัวนะครับ ก็จะแล้วก็วัดค่า EC ทำต่อไปเรื่อยๆนะจนถึง 8 ค่านะครับ จนได้ค่าเหล่านี้แล้วนะครับ เมื่อได้ค่าเหล่านี้แล้วเราก็เอาค่าเหล่านี้มาเข้าใน Excel นะครับ วิธีการเขียน Excel ก็จะสังเกตว่าด้านบนแถวตัวแรกไม่ต้องใส่ นะตรงนี้ใส่ค่า EC แล้วก็ใส่ค่าลงไปนะตรงนี้ก็ใส่1 ml 2 ml 3 ml จนถึง 8 ml นะครับใส่เข้าไป จากนั้นก็เลือกมันทั้งหมดนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ insert แล้วก็เข้าไปที่ กราฟที่เป็นลายนะครับ เราต้องกราฟเป็นลายเลือกเอาครับกราฟ เท่านี้ฮะเราก็สามารถจะได้กราฟละเร็ว แค่ไม่กี่วินาทีเราก็ได้กราฟละแต่ทำอย่างไรให้กราฟเราเนี่ยมันสามารถจะใช้งานได้ก็คือว่าเราจะต้องมีรายละเอียดเวลาอ่านเนี่ยสามารถจะอ่านได้ง่าย แล้วก็ใส่รายละเอียดมันไปด้วยนะครับ เริ่มต้นมาวิธีการจะทำให้กราฟมันใหญ่ก็ ลากมันฮะลากมัน นะลากมันนะครับ เราก็ได้กราฟที่ใหญ่ขึ้นมาละเห็นไหม จากนั้นนะครับ นะฮะ จากนั้น นะครับเราก็จะใส่รายละเอียดมันนะวิธีการใส่รายละเอียดก็คือเข้าไปที่ Design ฮะคลิกตรงที่กราฟนะมันจะขึ้น Design นะครับไปที่ Layout นะพอไปที่ Layout แล้วนะครับเราจะใส่ เป็น grid ของมันนะเส้น grid ก็อยู่ตรงนี้นะครับเลือกเส้น grid นะครับเอาเส้น grid ทางด้านแกน x ก่อนแนวนอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเลือกเอาปึ๊บ นะจากนั้นเส้น grid เราดูฮะดูภาพมันไม่เขียนบอกเลยว่าminor ลองคลิกไปดูฮะไม่เห็นไหม เส้น grid เราก็เปลี่ยนละ นะครับเน้นหน่อยเน้นไอตัวเส้น main หน่อยนะครับ ไปเสร็จเส้น grid เหมือนเดิมนะครับ เน้นตรงนี้ทีเห็นไหมเส้นตัวนี้ก็จะเข้มขึ้นละเห็นไหมเช่นเดียวกันครับตัวแกน y นะครับแกน y ก็เหมือนกันนะเข้าไป เลือก minor ฟึบเข้าไปนะครับจากนั้นเน้นอีกหน่อยนะครับ เลือกอีกที ฟึบเห็นไหมแค่นี้เราก็จบละ นะเราจะได้ ละเอียดแล้วนะกราฟของเราสมมติเราบอกว่าไอ้กราฟตรงนี้เราต้องการเส้นตรงนี้เป็นสีแดงทำไง นะก็ คลิก นะ double click ไปที่กราฟนะครับเห็นไหมตัวนี้มีเส้นสีแดงขึ้นเลือกเลยฮะ สีแดง นะ เห็นไหมก็เปลี่ยนเป็นเส้นสีแดงแล้วเราต้องการกราฟขยับ ขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรา นะครับแล้วแต่เรานะครับเอาตามความเหมาะสมนะครับเลือกเอา นะจากนั้นใส่รายละเอียดครับสมมติเราจะเปลี่ยนค่าตรงนี้เราจะทำไงก็ไปที่ layout เหมือนเดิมนะฮะ layout นี่ฮะมีด้านบนอยู่เห็นไหมเราเลือกเอา นะ จะเขียน ด้านบนว่ายังไงเราก็ เลือกเอานะครับ เนี่ยไอ้ตัวนี้นะเราเลือกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าอย่างนี้เราไม่ชอบเราก็เลือกอีกครับเลือกเอาอย่างนี้ แล้ว double click มันที่มันนะฮะเขียนว่า ตาราง ภาคสนาม นะครับตรงด้านนี้นะทำไงให้เขารู้ว่าไอ้ตรงนี้เป็นหน่วยอะไรนะครับเราก็ไปเหมือนกันนะฮะหาอีก นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมี ใส่รายละเอียดด้านซ้ายมือนะฮะด้านซ้ายมือเราเอาว่า ผมว่าผมต้องการตรงนี้ นะครับแล้วก็ double click มันนะครับ double click มันก็เขียนว่า ค่า double click หรือลบออก เนี่ยง่ายๆครับอย่างนี้เอง นะ สมมติว่าเป็นตัวด้านนี้ล่ะเราจะทำไงนะครับนี่เป็นค่า AB นะ เราก็เลือกเอาอีกนะคลิก ที่ชาร์ตนะครับไปที่ layout นะฮะเลือกเอาตรงนี้ เนี่ยตอนนี้ทางด้านล่างนะแนวนี้ เลือกฟึบเข้าไป double click มันเป็น ค่า ขอโทษ double click มันก่อนนะฮะ เลือกมัน ลบมันออก และ B นะฮะ มีหน่วยเป็นนะ ml เป็นมิลลิลิตรนะครับลิตรต่อลิตร ต่อน้ำ1ลิตร จบ นะส่วนตัวนี้เราไม่เอา double click นะครับ double click แล้วก็ delete มาแค่นี้เอง นะท่านี้เราก็สามารถจะ ได้ตารางนะครับเอามาใช้งานนะครับใน ศูนย์ของเราแล้วนะครับง่ายๆอย่างนี้นะครับ